Welcome to Feedpod.
มาแนะนำวงไอดอลที่น่าสนใจ
พร้อมป้ายยาให้คุณได้หวิดกัน
ไปกับผม นัท ณกมลมานาดี
และผมแฟรงค์ ณดนัยวงศ์ปัญญา
และนี่คือรายการแตกลายไอดอล
ไลน์ไอดอลสองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
แตกไลน์ไอดอล สองพันยี่สิบสาม
มาแล้วนะฮะ มาแล้ว ก็ต้องขอบคุณนะ feedback ทุกท่านเนาะกับเทปที่ผ่านมาวันนี้เราก็ยังมาแตกลายวงอีกวงหนึ่งนะฮะ บอกเลยว่าวงเนี้ย unit นี้โหถือว่าใหญ่มาก
ใหญ่จริงครับ มีแยกย่อยไป โอ้โห
เอ้ยปกติปกติเราก็เห็นมีแบบเป็นวงแบบวงเดียวๆอ่ะเป็นแบบวงวงใหญ่วงหนึ่งไปเลยแบบเราไม่ค่อยมีแบบ unit ย่อยอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าใช่ แต่วงนี้มาแปลก
เออ
ปกติเราจะเห็นแบบว่าเป็นหนึ่งวงใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ย
อ่ะหนึ่งวง
มันแบ่งเป็น unit แล้วแต่ unit มีความหมายด้วย
วันนี้เราจะมาพูดถึงวงที่มีชื่อว่า
CMJ ครับผม
รู้จักกันผ่านๆอ่ะเออก็เป็นการกับ ซี เอ็ม Cafe นะฮะ
อ่าเรียกว่าเป็นเครือญาติกัน
ซี เอ็ม Cafe เนาะแล้วก็ Japanese Producer เดบิวต์มานะผมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ โอ้ก็ถือว่าช่วงคริสต์มาสพอดี
โอ้
ก็ช่วงนั้นจะมีไอดอลที่เปิดกันทั้งหมด สิบ คน ก็จะมีอ่ามีเฟรนวสา
ใช่
แพรพลอย นาเดีย มิมี่ เชอรี่ แตงกวา ฟ้ามินิ ปลายฟ้า แล้วก็โซเซียนะฮะ
เยอะมาก
อ่ะถามก่อน ในช่วงช่วงนั้นนั้นอ่ะ ได้โอชิใครไหม
ถ้าช่วงนั้นน่ะจะมีโอชิอยู่คนเดียวก็คือวสา
อันนี้ก็ตามก็ตามโซเซียเนาะคือเหมือนเคยมีผลงานคร่าวๆอยู่สักอย่างอ่ะ
อ๋อ
ในช่วง
มันมันนานยังอะครับมันนานยังอะ
ก็นานนะ มันก็นานนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ก็ได้เปิดตัววงแรกในนาม CMJ ก็คือ
วงคาสเทลล่าเป็นวงที่เรียกได้ว่าเชียร์ได้สนุกสนานมาก ทั้งเพลงตัวเองทั้งเพลงที่นำมาดัดแปลงจาก
อืม
ซี เอ็ม Cafe บอกเลยว่าวงนี้เชียร์มัน
คาเทล่าก็จะเป็นชื่อ ชื่อแบบเป็นนามเหมือนพุดดิ้งป่ะ อารมณ์เหมือนพุดดิ้งอะไรประมาณนี้
ที่ผมได้ไปหาข้อมูลมามันมันเป็นชื่อของเค้กฟองน้ำครับผม
เค้กฟองน้ำ อ่า เค้กฟองน้ำ
ใช่ครับซึ่งเค้กฟองน้ำนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นของที่นิยมในญี่ปุ่นเลยอะ
ถือว่าน่าจะหลากหลาย
เนี่ยพูดแล้วก็อยากกินเลย
ใช่ผมอันนี้ก็อยากกิน
พูดแล้วก็อยากไปหากินเลยเนี่ย
เออ เออ นี่จริง เราเปิดตัวเมื่อประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนะ วันที่สิบหก นะฮะ ก็จะมีเปิดตัวเพลงเพลงหนึ่ง
เพลงนั้นก็คือเพลงยูเมโวมิโย
ฉันจะไปต่อไม่พอแค่นี้จะมีเรี่ยวแรงจะมีหัวใจ ไม่ว่าใคร เขาบอกให้เราเลิกซะให้พักไปก่อน ฉันจะไปสุดไม่หยุดแค่
ในวงนะผมมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด สิบ คน เฟรน เชอรี่ ฟามินิ นาเดีย แตงกวา วสา แพรพลอย
เต็งจ๋า
เตงจ๋า มัดหมี่ ก้อยนะครับผม
และ
อ่า แล้วก็มี member ที่ประกาศจบการศึกษาไปก่อนหน้าแล้ว ก็มีอ่าปลายฟ้านะฮะ ก็แกช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เอาจริงนะ หลายคนก็มีสีประจำตัว ก็ ก็จริงหลายหลายหลายวงก็จะมีสีประจำตัวแต่ละคนอย่างนี้
แล้วสีหลากหลายด้วย แล้วก็ในนี้จะมีอยู่หนึ่งคนที่สีเดียวกัน
อ่ะ คาเทล่าน่าจะก็ต้องมีเพลงแหละ เพลงประจำของเขา
มีเพลงยูเมะโวมิโยะอันนี้เพลงที่หนึ่งเพลงที่สองเนโกคาบุริริกุโชเคโจชิแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คืออิโนนินะเป็นฝั่งของภาษาไทยครับ
อ่า ครับ ฮะเดี๋ยวนะ
ซึ่งเนี่ยมันมี
แค่ภาษาไทยมีอีกเหรอ
มีอีกหนึ่งเพลงครับ
เออนี่น่าสนใจ
อีกเพลงหนึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นครับโควะคาสุเทระครับ
ふわふわしてる恋が叶うそんな時買い捨てきたなら隠し味蜂蜜は準備しておくわそわそわしちゃう恋のせ
พูดถึง อ่าคาเทล่าแล้วเราเราก็เห็นมาบ่าว่ามีอ่ามีวงย่อยอีก
ยังมีวงย่อยอีก
แต่ก่อน แต่ก่อนที่ผมพูดถึงวงย่อย เราพูดถึงช่วงเวลาตอนนั้นก่อน ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาแล้วก็ สามสิบ ธันวานะฮะ ก็ทางวงก็ได้ประกาศรุ่นสอง วง ซีเอ็ม
อ่าใช่
เจทั้งหมด สิบสาม คน ซึ่งสามคนก็มีหลายๆคนอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีอีกสองคนที่ถูก transfer อ่า ถูก transfer นะฮะ มิมี่จะย้ายอยู่ ซี เอ็ม Cafe ส่วนคำปุ้ยจะไปอยู่ CMJ เหมือนเหมือนเขาสลับกันปะเหมือนเขาเหมือนเหมือนเขามีอยู่อยู่อยู่ก่อนหน้าแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์แบบนักเตะเปลี่ยนตัวกันนะครับ
ก็เปิดประกาศเปิดตัวเพิ่มอีกสองวงก็คือ
มิรุคุกับอูเมชุ
ก็ประกาศอยู่ที่อ่างานที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะ มิรุกุกับอุเมชูเนี่ยมีอะไรหลากหลายอะไรมากๆเนาะมาเรามาดูที่ฝั่งของมิรุกุกันก่อน เดบิวต์ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองพันยี่สิบสอง
นะครับแล้วก็เพลงแรกที่เปิดตัวก็คือเพลงมิชิโนะมิไรสึ
อ่ะอยากรู้จังเลย
อ่า
มิรุกุเนี่ยมันเป็นคอนเซ็ปต์ยังไง
ของมิรุคุเนี่ยครับก็จะเป็นกาคุเซครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือนักเรียนครับ
นักเรียนเป็นนักเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ แบบงานแบบ unit นักเรียนแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยตัวชื่อวงมิรุคุนะครับมันมาจากภาษาญี่ปุ่นด้วยครับมันจะแปลว่านมหรือภาษาอังกฤษก็คือ milk นะ
ก็ก็เหมือนเหมือนคำคำตายตัวเป็นมิวมิวก็เป็นมิวแต่เป็นภาษาสำเนียงญี่ปุ่นก็เป็นมิรุประมาณนั้น
ใช่เป็นมิรุคุ
มีหมดเจ็ดคน คนสีแต่ละคนก็ต่างกันไปนะก็มีมิโกะเนโกะคิรินเมจิเมสาพันจังแล้วก็มิกกี้
อ่าใช่ ก็วงนี้ก็เชียร์มันเหมือนกันเรียกเลยว่าถ้าใครเป็นแบบว่าสายเชียร์ยิงมิกอะไรอย่างเงี้ยครับคาเซ่แล้วกับมิรุคุคือทางเลือกของคุณนะครับ
ไม่ unit หนึ่ง
อ่าครับ
unit นี้นะน่าน่าจะสนใจหลายๆคนน่าสนใจกับ unit อุเมชู
เรียกเลยว่ายูยูเมชูนี่ถ้าเทียบกันอ่ะน่าจะเป็นอีกขั้วหนึ่งมิรุคุเนี่ยจะมาแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ยูเมชูคอนเซ็ปต์ต่างกันนะคอนเซ็ปต์ของยูเมชูก็คือเซ็กซี่
อ่า
ซึ่งคนที่ได้ไปได้ไปชม unit เนี้ยครับพร้อมแบบชนแก้วกับเหล้ารสที่มันแรงๆดั่งกับความเร่าร้อนของเหล่าสมาชิกครับร้อนแรงจนว่าอยากไปอาบน้ำเย็นๆให้มันผ่อนคลายยูเมชูนี่ เรียกเลยว่ามันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันครับ ซึ่งในความหมายภาษาไทยก็คือเหล้าบ๊วยครับ
ถ้าจริงในวงมันก็ถามว่ามีมีเมมเยอะมีเมมเยอะไหมก็ถามว่าเยอะนะห้าคนไม่เยอะไม่น้อยอันนี้จะมีโซเซียเชียเบล
ใช่ ใช่
ยูมิโกะคัมปุยริกะนะฮะ
ความจริงแล้วมันมีอีกหนึ่งคนครับแต่ว่าออกไปก่อนครับ
อ้าว
ก็คืออากิครับ
ไอแต่ละ unit เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยต่างโอชิใครมั่ง
ถ้าใน CMJ ถ้าผมแบ่งเป็น unit อะ unit ที่ว่าโอชิเยอะสุดก็น่าจะเป็นมิรุคุแล้วครับ
ก็ต้องของตัวเองจะเป็นในนี่อ่าโอมิชู
อืม
อ่า
พอนับได้ไหมครับว่ากี่คน
โอ้ก็สามสี่คนน่ะ
ของผมนี่ก็ประมาณห้าคนครับในมิรุคุครับ
อยากลองลองให้หน่อยว่ามีใครบ้าง
ถ้าเป็นมิรุคุก็จะมีมิโกะสีเขียว เนโกะสีดำคิรินสีขาวเมจิสีม่วงแล้วก็พันจังสีส้ม
อืม แต่ก็ตามอันนี้อันนี้ก็ตามมาจากสีส้มเหมือนกันนะฮะ
ส่วนยูเมชุจริงๆตามอยู่แค่สองคนก็คือโซเซียสีดำแล้วก็เจเบลสีน้ำเงิน
อันนี้ก็ตามอยู่สามคนเนาะโซเซียเชียเบลแล้วก็คัมปุย
ถือว่าใจตรงกัน
ตรงใจส่วนใหญ่
ก็คาเซล่าอันนี้ตามแค่คนเดียวเพราะว่าสามเหมือนเดิม
ภาษาเดิมอันนี้ก็ตามตามนี้เหมือนกันตามสองคนฟ้าฟ้ามินิกาก้อย
ใคร อืมก้อยเอ๊ะทำไมก้อยเหมือนผมมาคุ้นๆอยู่
อ่า อ่ะคุณพูดอย่างนี้นะฮะเราก็ไปในช่วงของแฟกกันดีกว่าไม่ว่าแต่คนที่เคยอยู่ในวงก่อนหน้านะครับก็จะมีอยู่หลายคนมากหลายคนนะเรามาไล่แต่ละคนกันดีกว่านะผมที่แฟรงค์เอะอยู่คืออ่าก้อย
อ่าใช่ครับ
ซึ่งก้อยอยู่วงไหนนะ
อ่าฮะ ที่ผมเคยเห็นอะอยู่วง The Glass Girl
ใช่ถูกต้องถูกต้องเคยอยู่ The God Girl นะ
อ่า
อยู่จำได้ว่าเหมือนอยู่ unit มาชูก้าเฮ้ยแต่เขาอยู่แต่เขาแต่อยู่นานนะอยู่นะเพราะเพราะเขาก็เป็นสายพวกอ่าสายแสดงอะไรแบบ
อ่าใช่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 
ก็ตามเหมือนกันตามตามก่อนหน้าเหมือนแต่จะตามก่อนหน้าแหละเพราะเห็นประมาณก่อนหน้าอยู่แล้ว
ยังมี
นี่ สองคนที่เป็นอยู่ในวงเดียวกัน
ใช่ครับ
นะฮะก็มีวสากับเฟรน
อันนี้อยู่วง ทู ยู ครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะเพราะว่าวงนี้ไม่มีซิงเกิลนะ
หืม
ใช่ครับไม่มีซิงเกิลเลยครับแต่ว่ามันเคยมีอยู่จริง
ต่อไปเชียร์เบล
ใช่ครับอันนี้อยู่วง First Kiss ครับ
คุ้นๆเหมือนเคยออกรายการหนึ่ง
รายการอะไรอะทำไมผมนึกไม่ออกเลย
อ่า เป็นชิงร้อยชิงล้านครับว้าวว้าวอ่ายุวายุคแรกเนาะฉากแรกฉากทองนะ
โอ้
ออกมาอยู่ในช่วงท้าควรชนคลิปมาเป็นเรื่องการเกี่ยวกับการสตันแมน
อันนี้ผมไม่รู้ไม่ได้ครับ
เคย เคยเคยมาตอนช่วงเคยมาอันนี้เคยมาต่อไป
ฮะไม่มาด้วยเหรอ สงสัยต้องไปหาดูกันแล้ว
พันจัง
อันนี้เคยอยู่วง Black Door ครับ
เนโกะ
เนโกะอันนี้เคยอยู่ Jewel Girl ครับและอย่างหนึงคือตอนอยู่ Jewel Girl กับอยู่ CMJ ใช้คนละชื่อด้วย
ฮะ
และบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่คนเดียว
มีใครอีกฮะ
มิโกะครับ มิโกะคนนี้ชื่อหนึ่งแต่ตอนอยู่วงก่อนหน้าไม่ได้ชื่อนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้จำไม่ได้นะว่าชื่ออะไรแต่ อ๋อ นึกออก นึกออกแล้ว ฟาร์มฟาร์ม แต่คนนี้อยู่มา เคยอยู่มาสองวงแล้วครับ วงแรก Beat Full ครับ แล้วก็อีกวงนึงคือ Sugar Pill ครับ ช่วงยุคเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนชื่อวง เปลี่ยนคอนเซ็ปต์กัน อาร์เซนอล เคยไปออกรายการรายการหนึ่งด้วยครับ ออกรายการซูเปอร์มัม
โอ้ออกออกออกของเวิร์กพอยต์ทั้งคู่เลยนี่หว่า
ใช่ครับ ซึ่งเทปนั้นออกอากาศตอนวันที่ เจ็ด มิถุนาปี หกห้า เนี่ย
อ่า
ประมาณเกือบเกือบปีนึง
เพราะ เพราะจริงวงวงตระกูลของ ซี เอ็ม Cafe อะไรเนี่ยก็คือมันเคยมานะเคยมาเคยมาซูหม่ำรอบหนึ่งต่อไปนะฮะเราพูดถึงประสบการณ์กันดีกว่าอันนี้ของตัวเองก็จะประสบการณ์ไม่ค่อยเจอเมมอะไรบ่อยอะไรขนาดนั้นพี่แฟรงค์ดีกว่าว่ามีประสบการณ์อะไรต่างไหมกับ ตระกูลของ ซี เอ็ม เจ ทั้งหมด
อ่า ถ้า ซี เอ็ม เจ ประสบการณ์ที่มีอ่ะ ผมจำได้ว่าตอนสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวา น่าจะตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ซี เอ็ม เจ ประกาศว่าเดี๋ยวจะมีสมาชิกรุ่นสองไปโผล่ที่งานงานหนึ่ง งานนั้นอยู่ที่เทอร์มินอลพัทยา ผมอ่ะเดี๋ยวเออตั้งใจไปหาดีกว่า เพราะว่ามันมีคนหนึ่งอะผมอยากไปเจออยู่
ก็คือ
เมจิครับ แล้ววันนั้นอะผมอะไปเร็วด้วย <laughs> ไม่รู้ไปทำไมเร็ว
ไอ้กัดได้ไหมประมาณกี่โมง
ประมาณบ่ายสองครับ แต่แสดงตอนเย็นครับ วันนั้นอะเรียกว่าเกือบจะหาที่พักไม่ได้ครับ เช็คหาว่าเออมีที่พักที่ไหนที่ได้พอได้บ้างก็เลยโอเคไปที่พักก็เออเอาของไปเก็บ พอตอนเย็นออกมาปั๊บ อ่า บอกเลยว่างานนี้ทำเอาเมจิยังอึ้งอยู่เหมือนกัน ก็คือวันนั้นน่ะผมอะเตรียมชุดอีกชุดหนึ่งไปด้วย เป็นชุดเมด ใส่วิกแต่งหน้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดเมดเข้าไปหาเมจิเลย คือแบบเมจิยังงงว่าเฮ้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอะเชกิเป็นคนแรกของเมจิด้วย
โอ้
ใช่ครับ เปิดคนแรกเลย เคยมีแบบ ไม่เคยแบบมีครั้งไหนที่ตั้งใจไปหาถึงครั้งนี้ แล้วผมอะอยู่จนถึงเขาดาวด้วย ซึ่งวันนั้นก็จะมีเหล่าสมาชิกใน ซี เอ็ม เจ อยู่เขาดาวกันที่เทอร์มินอลพัทยา ร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ไปด้วยกัน พอหลังจากนั้นเสร็จปั๊บ ความจริงมันจะมีอีกวันหนึ่งก็คือวันที่หนึ่ง แต่ว่าผมอะไม่ได้อยู่เพราะว่าผมจะรีบกลับกรุงเทพ หลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ ไม่ค่อยมีไฮไลท์อะไรเยอะ แต่ว่าสิ่งที่จำได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตอนช่วงไหนสักช่วงเนี่ยที่ไปงานพระรามสาม คือครั้งนั้นอะ แอบแอบงอนนิดหน่อย เพราะว่ามันเกิดเหตุมาจากการดูในไลฟ์สดก่อน
อืม
คือตอนแรกอะ member คือแบบนึกว่าเราไปหาคนอื่น ว่าแบบเออ เรานอกใจแล้วอะไรอย่างงี้ คือวันนั้นอะผมมาดูไลฟ์อยู่แล้วร้องไห้ ร้องไห้ค่ะในที่ทำงานเลย
อืม
เรียกเลยว่าวันนั้นอะแทบไม่เป็นอันทำงานไม่เป็นอันกินเลย
ความอินนะเนาะเออนะฮะ
อินแบบมันอินมากๆอะ จนถึงวันที่ไปงานพระรามสาม อันนี้ก็คือเออได้ไปคุยกันได้ไปปรับความเข้าใจกันก็โอเคขึ้นดีขึ้นจนทุกวันนี้ก็คือแบบโอเคมันก็ไม่ได้อะไรมากแล้วเพราะว่า นางก็รู้แบบว่าเราเรายังเป็นทหารอยู่แล้วแบบกว่าจะมาได้แต่ละงานก็ลำบากยากเข็ญอยู่พอสมควร
เรามาช่วงนี้ดีกว่าผมป้ายยา
ไอดอล
ให้พี่แฟรงก์ก่อนว่าจะป้ายยาใครในวง ซี เอ็ม เจ
อ่าครับผมเห็นผมแบบพูดเมจิมาเยอะแต่ผมว่ามีอีกหนึ่งคนที่อยากจะมาป้ายยาก็คือคิรินครับ
กิริน
คิรินนี่เรียกว่าเป็นสายคอสเพย์ด้วยครับเรียกเลยว่าถ้าใครชื่นชอบผลงานเกี่ยวกับด้านการคอสเพย์ด้านการเต้นอะไรต่างๆผมแนะนำคนนี้เลยเพราะว่าผมอ่ะเคยเจออยู่แล้วจำได้เลยว่าวันนั้นอ่ะ
อืม
<laughs> ไปงานคอสแต่งเป็นยูมิโกะไปแล้วทีเนี้ยผมอ่ะก็ไปเต้น random dance อยู่ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกแต่ก็อืมพอเห็นแล้วยังงงเออว่าไงวะแต่ก็ถือว่าเออเป็นประสบการณ์ที่แปลกดีคือพอลองมาติดตามจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะทั้งด้านคอสเพย์ทั้งด้านการเต้นถือว่าดีเลยแล้วคุณนัทครับ
ก็น่าจะเป็นเคเบล
ทำไมถึงเป็นเชเบลครับ
เพราะเราตามจาก First Kiss อะไรอยู่อยู่แล้วเนาะการเต้นอะไรต่างๆเราก็เห็นแบบพวกโชว์พวก fancam อะไรต่างๆเนาะเอออันนี้ก็ตามไปเรื่อยๆถามว่ามีฉากประทับใจไหมมันก็มีหลากหลายแหละมันมีหลากหลายอย่างนี้เนาะฝากกันแล้วกันเนาะ กับทั้งวงดีกว่าอ่าเราไม่ใช่แค่เมมสองคนที่เราพูดมาเราฝากกันทั้งวงดีกว่าแนะนำแล้วถ้าเกิดอยากไปอยากไปเจอกันก็ไปเจอที่งานได้เนาะฝากด้วยนะผมนะแตกไลน์ไอดอลนะผมออกอากาศทุกวันพฤหัสนะผมพฤหัสเนาะหกโมงเย็น
เป็นเวลาดีๆครับเวลาขับรถไปฟังไปก็ยังได้เลยครับ
ข้อมูลขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันอย่างนี้นะผมนะผมนะฮะกับแตกไลน์ไอดอลดีๆไปด้วยกัน
ดีๆไปทุกวันดีมันไปทุกวงเลย
โอเคครับผมเจอกันได้ครับผมตอนหน้านะครับผม
ตอนหน้าเราจะมาป้ายยาวงอะไร
นะผมหรือถ้าเผื่อคุณ เราผู้ฟังนะผมชอบอยากป้ายยานะผมอยากป้ายยาใครก็สามารถป้ายยาได้ในคอมเมนต์ใน YouTube เนาะ YouTube ของ Feedpod นะแล้วก็ไปกันก่อนนะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod dot net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.